สวัสดีครับ ผมไปตลาดมานะครับ บังเอิญผมก็ผ่านร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เลยนึกขึ้นได้ว่า จะหาซื้อหลอด แอล อี ดี มาสักหลอดหนึ่งมาเปลี่ยนมาใช้นะครับ ผมก็เข้าไป แล้วก็ไปดูว่า เออ โอเคเนาะ ก็จะซื้อหลอดสักหลอดหนึ่งเป็นไฟหลอดตุ้มเนี่ยครับ ชนิดประเภทนี้ ประเภทนี้ เป็น แอล อี ดี อันนี้แบบทั่วๆไปนะครับ เป็นรุ่นทั่วไปก็คือรุ่นแบบนี้ ทุกท่านก็คงจะถึงถึงบางอ้อนะเห็นนะครับว่า เออ ก็เนี่ยทั่วไปก็อย่างเงี้ยนะครับ แต่ไอ้ที่ผมเจอมันไม่ธรรมดาไง ผมก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะเจอแบบเนี้ย ผมไม่ได้ประจานผู้ผลิตนะครับ แต่ผมชม ชมผู้ผลิตว่า เออ เขาคิดได้ยังไง เขากล้านะ กล้าที่จะผลิต กล้าที่จะทำขึ้นมา แล้วเขาคิดบ้างว่าว่า ไอ้ที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ย จะมีคนกล้าซื้อไปใช้ไหม จะมีคนคิดไปอย่างอื่นไหม ผมก็งงเหมือนกัน อยากรู้ไหมครับ <laughs> มัน มันไม่ใช่ธรรมดาครับผม อันนี้เขาเรียกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ จะบอกให้ อันนี้มันน่าอึ้ง น่าทึ่ง และเป็นสิ่งที่ดี แล้วผมจะบอกให้ เฮ้ย มันน่าเอามาใช้ เดี๋ยวผมต้องไปซื้ออีกครับ ผมต้องมาซื้อมาติดตั้งแต่หน้าบ้าน ห้องรับแขกยิ่งดี ห้องนอนนะครับ ห้องทำงานสำคัญนะครับ ห้องไหนที่เป็นห้องดีๆนะ แหมมันเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ย เขาคิดมาดีครับ ผมเองผมมาพินิจวิเคราะห์ โอ้โห นี่ไง ต้องซื้อมาใช้ แล้วชมเชยเขาด้วยนะครับ ผมไปซื้อเนี่ย ผมไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลย ผมก็เห็นแต่กล่องนะครับ อ้าว โอเค ดู อ่า ดูว่า สามสิบ วัตต์ โอเค ผมก็บอกว่าเท่าไหร่ ก็ถาม ถามเขา เขาบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะ โอเค เอามาหลอดหนึ่ง เดี๋ยวไปลองสิ เขาก็ อ่า ให้ไปลอง ไปลองเสร็จ โอเค ติดดี ผมก็ใส่ถุงมาให้ผม ผมก็หิ้วกลับบ้านเลย พอกลับมาถึงบ้านผม แกะเอามาดู กำลังที่ไม่ทันดูกล่องด้วยนะ พอกำลัง กำลังที่จะเอาหลอดเราเนี่ยจะไปใส่นะครับ มันเกิดสะดุดตาขึ้นมา เอ๊ะ ผมตาลายไปเปล่าเนาะ เออ มีด้วยเหรอ เอ๊ะตาลายเห็นว่าคำว่ารวย อืม เฮ้ยตาฝาดไป จริงๆครับเอ๊ะแล้วตาฝาดไปเปล่าเนาะมันมีเหมือนอักขระมียันด้วย โอ้ มีด้วยเหรอ ดูครับ นี่ มีจริงนะครับ อันนี้อาจจะเป็นภาพเนกาทีฟนะครับเพราะผมถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ด้านหน้าใช้กล้องหน้า มันจะกลับกัน ต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันอ่านคำว่ารวยครับ รอเรือวอแหวนยอยักษ์เห็นไหมครับมีอักขระด้วย นี่ นี่ครับผมก็เพิ่งเลยเลยลงมาดูโมเดลกล่องไง มาดูทีครับเนี่ยกล่องเขาผลิตมา โอ้โห ผมพลาดไปผมมองไม่ได้ทันมองจริงๆไม่ได้ทันมองจริงๆนะครับ คือ หลอดเนี่ย ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เขาคิดมาดีนะแต่ผม เขาอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งแต่ผมรู้แล้วมองออกว่า แนะนำเลยครับเนี่ยดี ดีตรงไหนครับ อันเนี้ย เขาทำเป็นเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมนี่คือเป็นเหลี่ยมของ คริสตัลบอล นะครับ การแขวนคริสตัลบอลไว้กลางบ้าน มันเป็นการสะบัด สะบัด อ่าเขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วก็ ดึงดูด สิ่งที่ดีเข้ามาสะท้อนสิ่งดีๆกลับมาเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้น อันนี้ มันเป็นการ แก้ฮวงจุ้ยด้วย นะครับ เขาถึงคำว่า เขียนคำว่ารวยนะครับ เหมาะสำหรับ ใช้กับระเบียง ระเบียงต้อนรับดึงดูดรับเงินรับทองห้องรับแขก ห้องนอนห้องทำงานนะครับ แถมนะครับสามสิบวัตต์ แอล อี ดี สามสิบวัตต์เนี่ย หลอดนี้หลอดเดียวครับ ห้อง ห้องพื้นที่ห้องนะครับห้องกว้าง สี่เมตรครึ่ง คูณสี่เมตรครึ่ง หลอดเดียวเอาอยู่ครับ แถมสว่างโอ้โหทีนี้เรียกว่าสว่างตาแตกเลยถ้าถ้ามองขึ้นไปที่หลอดนะโอ้โหแสบตาเลยกลางคืนนะครับ ถ่ายเราถ่าย ถ่ายกล้องหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยชัดแจ๋วหมดเลยครับชัดแจ่มมากเลยข้างในเนี่ย ภายในบ้านเนี่ย เนี่ย สามสิบวัตต์ แทนที่ เราใช้ แอล อี ดี หลอดยาวนะครับ แอล อี ดี ซะด้วยซ้ำไปที่ผมเคยพูดว่าใช้ แอล อี ดี แล้วมันประหยัดยังไง นี่เปรียบเทียบเลย ไอ้นี่หลอด สามสิบ วัตต์ หนึ่งหลอดนะครับ ใช้กลางห้องเลย สี่เมตรครึ่งคูณสี่เมตรครึ่ง สว่างทั้งห้อง สว่างจนแบบ อื้อหือ สะใจ เปรียบเทียบกับถ้าเราใช้ทุก ถ้าเราใช้ แอล อี ดี สมมุติว่าใช้ แอล อี ดี หลอดยาวเนี่ย ยี่สิบ วัตต์ ใช้สองหลอดก็ สี่สิบ วัตต์ ถูกไหมครับ แต่มันยังไม่สว่างพอ สี่เมตรครึ่งคูณสี่เมตรครึ่งเนี่ย บางทีต้องใช้ถึงสามหลอด นะครับ ก็เท่ากับ หกสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์เท่ากับว่า ใช้ ถ้าเราใช้นี่หลอดนี้ หลอดเดียว ยังเหลือวัตต์อีก สามสิบ วัตต์นะครับ อีก สามสิบ วัตต์เราตัดทิ้งไป เราใช้แค่ห้องเนี้ย ใช้แค่ สามสิบ วัตต์ นี่คือการประหยัดไฟเท่าตัวเลย นะครับ ทั้งๆที่ แอล อี ดี มันก็ประหยัดอยู่แล้ว มันเป็นยังประหยัดไปอีกเท่าตัวนะครับเนี่ย นะครับ แล้วข้อดี ข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง มันเป็นหลอดที่เขาผลิตขึ้นมาจากที่เดียวกันเหมือนกันนะ แต่อีรุ่นเนี้ย รุ่นที่บอกว่าเป็นรุ่นพิเศษเนี่ย รุ่นที่บอกที่ผมบอกเนี่ยว่าดีครับ ผมเทสแล้ว อีรุ่นที่เป็นหลอดแบบเนี้ย ชนิดแบบเนี้ย เนี่ยทั่วไปเนี่ย เวลาเราส่องกล้องเข้าไปเนี่ย มาเปิดแล้วส่องกล้อง ส่องกล้อง สวนเข้าไปที่ที่หลอดเลยครับ คือ อ่า มันภาพที่เรา เราเห็นหลอดจริง นะครับ แต่ว่าภาพที่อยู่ภายในห้องเนี่ย มัน มันจะเบลอ แล้วมันมีแสงบางส่วนที่ ที่ออกมาจากเรืองแสงออกมาจากหลอดด้วย ทำให้ ให้ อ่า มันภายบรรยากาศภายในห้องมันจะออกเบลอๆนะ ต่างกันกับอีหลอดนี้ อีหลอดนี้ผมเทสดู ผมเอากล้องส่องเข้า ส่องขึ้นไปเลยปุ๊บที่ตรง ตรงหลอดเนี่ย พอส่องปุ๊บปุ๊บ มันเห็นตัวหลอดชัดเจน แต่ว่าเราไม่เห็นความจ้าของแสงเลย แสงความสว่างที่เราถ้ามองด้วยตาเปล่าเรามองไม่ได้เลย มันแสบตาแสบเลย ความสว่างของมันทำให้ขนาดห้องสี่เมตรครึ่งคูณสี่เมตรครึ่งสว่างไสวชัดเจน แจ่มแจ๋วเลยเนี่ย เนี่ย ทำให้ผมดูแล้วมันทำให้เราเหมาะเนี่ย เหมาะสำหรับที่ เรามาใช้ แล้วเวลาเราถ่ายวิดีโอถ่ายรูปภายในบ้านเนี่ย โอ้โห ชัดแจ๋ว ดีมาก ผมชมนะครับ ทีนี้มันแปลกดีตรงที่ว่า หลอด หลอด แอล อี ดี อันเนี้ย เวลาถ่ายไปเนี่ย โดยรอบเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะชัดเจนมาก ตามม่านตามรูปข้าง แล้วแสงของมันไม่ ไม่ ไม่ออกมา แต่ถ้าเกิดเราดูด้วยตาเปล่านี่ โอ้ มันเรามองไม่ได้เลย จะแสบตามากเลย นี่ หลอดไฟ แอล อี ดี ทั่วไป มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะทำให้ เวลา ภาพ โดยรอบองค์โดยองค์ภาพโดยรอบนี่มันจะดูมัวมัว หาก คุณคิดว่า สิ่งที่ผมนำเสนอนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ขอรบกวนนะครับให้ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อ ข่าวและสาระแปลกๆใหม่ๆดีๆ ผมจะนำมาฝากนะครับ แล้วก็ บอกกล่าวนะครับว่า <coughs> ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาชมนะครับ จะได้ไม่ผิดกฎนะครับ ทาง YouTube เนี่ยผมดูแล้วนะ ดูให้จบคลิปครับ จบคลิปก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์ผมนะครับ คอมเมนต์ตามสาระ ของคลิป เพราะคุณดูจบจริงๆ คุณจะคอมเมนต์ได้ดีเลยนะครับ ว่าแล้วเสร็จแล้ว หลังจากส่งคอมเมนต์เสร็จแล้วค่อยกดติดตามนะครับ ถ้ากดติดตาม เป็นอันว่าเสร็จนะครับผม จะบอกก่อนนะว่าถ้าท่านที่กรณีท่านที่เคยกดติดตามแล้ว ก็ไม่ต้องกดติดตามซ้ำนะครับ เพราะจะกลายเป็นว่าลบทิ้งไป นะครับ เข้าใจกันนะครับ รับทราบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม